พร นางพร ที่หยังเนาะนี่นะ ชื่อนางพร นางพรที่คำ ครับ นางพรที่คำ และก็นายวงเดือนสมทิพย์ ร่วมทำบุญ 100 บาท 100 ตารางวา ขออนุโมทนาสาธุครับ มารับโฉนดของท่านนำ เอาพี่น้องพร้อมแล้ว บัดนี้ยืนเอาก็ได้เด้อ คันเก้าอี้เฮาเต็ม เอายกผ้าขึ้น ยกผ้าขึ้น บางคนก็ยกผ้าขึ้นใส่ข้อศอกพนมมือไว้ก้อง หรือจะใส่ง่ามโป้มือ หัวแม่มือเฮานี่ง่ามโป้มือหนีบเอาก็ได้ แล้วแต่ถนัด แล้วแต่ถนัดครับ แล้วบัดนี้พี่น้องพร้อมแล้ว พร้อมแล้วก็ว่าตามโฆษกครับ สาธุ ผ้าไตรจีวร พร้อมดอกไม้ธูปเทียนทอง ของข้าพเจ้านี้ ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ดุจดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ขออธิษฐานบูชา แด่พระพุทธ บูชาแด่พระธรรม น้อมนำถวายแด่พระสงฆ์ ด้วยจิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้คลาดแคล้วจากบ่วงมาร ขอให้พบศาสนา พระศรีอารย์ ในอนาคตกาล เบื้องหน้าโน้นเทอญ สาธุ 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 เสร็จแล้วครับ เพียงเอาลุกขึ้นมาเนี่ย เชิญลุกเลยครับ พี่น้องไปปฏิบัติได้เลย ครับ ไปปฏิบัติได้เลยครับ เชิญเลยครับ มาทำบุญวันละนิดเป็นกิจวัตร จะมีค่ากว่าสมบัติมหาศาล ถึงลาภยศก็หมดได้ไปตามกาล แต่บุญนั้นอยู่นานผ่านไม่ลง พี่น้องเดินทางมาฮอดมาถึงย่างตรงไปทางผ้าไตรโลดเด้อ ผ้าไตรก็บ่ได้มาดค่า บ่ได้ตีราคา แล้วแต่ศรัทธาพี่น้องมีศรัทธาผู้ละ 50 บาท ผู้ละ 100 200 หย่อนใส่ตู้ลงเลยครับ และก็บอกเพิ่น เพิ่นจะได้เอาผ้าไตรให้ อยากได้จักชุดหนึ่งชุดสองชุดสามชุด บอกเจ้าหน้าที่คณะกรรมการเพิ่นครับ ทางคณะกรรมการเพิ่นก็ยิ้มรับสู่งานบริการผู้คนอดทนต่อหน้าที่ ยินดีรับใช้สนใจช่วยเหลือ ทำเพื่อส่วนรวมบริการพี่น้องนี้ดีอย่างประทับใจครับพี่น้อง พี่น้องมาฮอดมาถึงอยากได้บูชาโฉนดก็บอกเพิ่น เพิ่นสิเขียนให้ ผู้ใดอยากเป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินอยากมีที่อยู่ที่ทำกินที่อยู่ที่อาศัยอยากบริจาคคนละ1 ตารางวา2 ตารางวาเท่าใดก็บ่ได้ว่าแจ้งเพิ่นครับบริจาคคนละ100 200ก็แจ้งเพิ่นครับพี่น้องอย่าลืมเด้อหมอลองหมอลำเฮานี่สมัยนี้บ่มีราคา170,000 180,000 200,000นี่ครับมีแต่240,000 250,000ขึ้นไปได้บางขนาด300,000นี่ครับกว่าสิได้เบิ่งมาซอยทั้งคณะกรรมการเฮานำ ครับพี่น้องมาซอยกันพร้อมครับเพิ่นว่าน้ำพึ่งเรือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านกพึ่งฟ้าปลาพึ่งหนองคอยข้องเกี่ยว ไม่มีใครจะอยู่เพียงตัวคนเดียวต้องยึดเหนี่ยวพึ่งพาอาศัยกัน วัดก็ต้องอาศัยบ้านบ้านก็ต้องอาศัยวัด ช่างกึงก็ต้องพึ่งช่างสักช่างสลักก็ต้องพึ่งช่างเขียน ช่างรู้ก็ต้องพึ่งช่างเรียนแต่ว่าสั่งติสั่งเตียงบ่ต้องพึ่งไผเด้อครับพี่น้องโอ้ยเป็นดีอกดีใจพี่น้องลังไหลกันเข้ามานี่แหละครับเปิ้นว่าน้ำจิตน้ำใส น้ำหนองน้ำคลองน้ำบึงน้ำใดๆกระสู่น้ำจิตน้ำใจของพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อตู่แม่ตาพ่อลุงแม่ป้ามื้อนี้มาทำบุญดีดีครับพี่น้องเพิ่นว่าดีพูดดีดีความคิด ดีด้วยมิตรช่วยเหลือคอยเกื้อหนุนดีด้วยความตั้งใจใฝ่กันบุญดีค้ำจุนบุคคลเพราะตนดีดีนอกดีในใจก็ประเสริฐดีกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์เพิ่นบอกว่าเป็นบุญร่มเป็นบุญเย็นเป็นบุญเห็นท่านตาครับพี่น้องนั่นคือบูชากระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์เงินก็หย่อนลงในตู้ครับพุทธังเอาสตังใส่ตู้และพี่น้องกะกับยกกระเบื้องขึ้นมาอธิษฐานในจิตในใจเอาย่ำเวลาเพิ่นเฮ็ดย่ำเวลาเพิ่นสั่งย่ำเวลาเพิ่นซื้ออิฐหินปูนทรายพี่น้องบ่ได้ซื้อน้ำเพิ่นบ่ได้ทำบุญในช่วงนั้นในช่วงนี้ละครับย่ำเพิ่นขอดสิมนี่ละย่ำเพิ่นฉลองโบสถ์นี่ละครับพี่น้องก็ได้มาเป็นนับว่าเป็นบุญตาละที่พี่น้องได้มาเห็นโบสถ์หลังงามๆหลังนี้นับว่าเป็นบุญตาพี่น้องได้มาเจรจากันนับว่าเป็นบุญปากพี่น้องได้มากราบมาไหว้กันนับว่าเป็นบุญเมื่อพี่น้องได้เสียสละเงินของพี่น้องก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพนำกันในงานฉลองโบสถ์กับพี่น้องการเป็นเจ้าภาพฉลองโบสถ์ครั้งนี้ เพิ่นบ่ได้ ครับเพิ่นบ่ได้กำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้เด้อว่าสิท่านเท่าใด ครับพี่น้องการที่พี่น้องสิมาเป็นเจ้าภาพงาน